สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ โดยเป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เวลา 6:05 นาทีครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้ครับ เป็นขบวนท้องถิ่นขบวนที่ 447 447 สุราษฎร์ธานีไปทางสุไหงโกลกครับ อัลสตอม 4124 เตรียมจะออกในอีก ไม่ถึง 5 นาทีแล้วนะครับ
ค่ะผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาไปขบวนรถท้องถิ่นที่ 447 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลก ซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่ 2 จากสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเดินทางมา
เริ่มต้นการเดินทางอันแสนยาวไกลของขบวน 447 นะครับ ออกสุราษฎร์ 6 โมง 10 นาทีตามเวลา ไปถึงสุไหงโกลกก็ 5-6 โมงเย็นนู่นเลยนะครับ ขบวนรถท้องถิ่นที่มีระยะทางให้บริการไกลที่สุดในประเทศนะครับขบวน 447 อพห 70 ที่ทำการพนักงานนะครับ ทดลองห้ามล้อออกต้นทางนะนี่ออกอย่างไวเลย และปิดท้ายด้วยรถขนสัมภาระนะครับบชส.หมายเลข 459นี่ก็รถเมล์แดงนะครับ จากสถานีรถไฟ สุราษฎร์ธานีเข้าเมืองสุราษฎร์นะครับ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น อำเภอเมืองไม่ได้เป็นที่ตั้งสำหรับสถานีรถไฟนะฮะ อยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับ อันนี้ก็จอดรอคิวเทียบท่านะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี นครศรีธรรมราช ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number 85 from Krung Thep Aphiwat to Nakhon Si Thammarat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
6:28 นาทีครับรถด่วนขบวนที่ 85 ปลายทางนครศรีธรรมราชครับเข้าสู่สุราษฎร์ธานีชานชาลาที่ 1 ล่าช้าไปประมาณ 5-6 นาทีนะครับ SY 52 5203 รถนอน2คันท้ายตัดสุราษฎร์นะครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีสถานีสุราษฎร์ธานี Departure from Surat Thani at 6:33 a.m. Passenger traveling by this train, please boarding platform number 1. Thank you.
คันสุดท้ายครับบนทป1136คันที่13นะครับตู้ตัดสุราษฎร์ นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ1131ขาวจั๊วเลยนะคันนี้ คันที่12นะครับป้ายด้านข้าง ก็จะแยกกันนะฮะระหว่างตู้นครกับตู้สุราษฎร์นะ นี่ก็ชั้นหนึ่งที่ไปนครแล้วนะครับ
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดโดยไม่ทิ้งเศษสิ่งของลงบนพื้นชานชาลาหรือบนขบวนรถ โปรดใช้มือช่วยแบกรับ ขอบคุณค่ะ
Please do not litter on the platform or on the train and use the garbage bin. Thank you.
บนอป1004
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดโดยไม่ทิ้งเศษสิ่งของลงบนพื้นชานชาลาหรือบนขบวนรถโปรดใช้มือช่วยแบกรับ
ก็ตู้นอนชั้น 2นะไปนคร
ขอบคุณค่ะ
Please do not litter on the platform or on the train and use the garbage bin.
หางปลากระดกเขียวแล้วนะครับ 6:35 นาที ในเวลาปล่อยรถด่วนขบวนที่ 85 85 ไปทางนครศรีธรรมราชจอดเทียบชานชาลาที่ 1 ออกจากสุราษฎร์ธานีครับ รถด่วนขบวนที่ 85 85 ไปทางนครศรีธรรมราช ออกสุราษฎร์ธานี ตามปกติของที่สถานีสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ที่ขบวน 85 นั้นบอกไปแล้วว่าจะมี GK สับเปลี่ยนนะตัวนี้ก็คือ วิ่งเข้าทางที่ 1 นะครับ ไปรับ 2 บนคป ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวไปไว้ที่ทางที่ 3 เปิดทางให้ทางที่ 1 รถกรุงเทพได้วิ่งเข้านะครับชานชาลาจะได้ว่าง ถอยเข้าทางที่ 3 แล้วครับ
ถอยมาอีก2คันครับ2คัน
ดับเครื่องนะครับ เสร็จภารกิจสับเปลี่ยนช่วงเช้าแล้วก็เดี๋ยวรอสับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก 167 ออก ระยะนะ GA4534 ครับจอดชำรุดอยู่นะ GA 4534 นะครับ ทำสีมาสวยงามเลยนะ แต่ว่าจอดชำรุดอยู่นะครับ เพราะว่าทำขบวนตอง 7 มาเมื่อวานนะครับชำรุดที่เขาพนมแบกนะ แต่เป็นก็ไปถ่ายมานะครับ สามารถเข้ารับชมได้ที่หน้าช่องนะ โดนห้อยปีกนะ คิวท้าย1คิวท้ายตอง 7 มาส่งสุราษฎร์นะครับ ตอนนี้จอดซ่อมบำรุงนะเพื่อที่จะให้ใช้การได้ต่อไปนะครับ ทำสีมาจากโรงงานมักกะสันนะครับ โดยเป็นรถจักรที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2538 นะครับ และนี่นะ เราเห็นอะไรด้วยนะครับ นี่ เป็นระฆังนะครับ ตามมาตรฐานของรถที่ผลิตจากอเมริกานะฮะ วิ่งผ่านชุมชนอะไรต่างๆก็จะเปิดนะครับ ตามมาตรฐานอเมริกานะ นี่เสียงประมาณนี้นะ 4534 ด้านฝั่งนี้หน้าเลอะนิดหนึ่งนะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ 167 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี กันตัง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number 167 from Krung Thep Aphiwat to Kartung. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
10:14 ครับ 167 เข้านะก่อนเวลา 2 นาที เพราะว่าวันนี้ได้รถแรงมาครับ HITACHI 4511 ตะแกรงดั้งเดิมจากประเทศญี่ปุ่นคันสุดท้าย ลูกรักแอดมินนะครับ โอ้โห อยากหล่อนะ 4511 แล้วก็นานๆทีที่จะเห็น HITACHI ทำขบวน 167 นะครับ ปกติแล้วจะเห็นเป็นอัลสตรอมนะ แอดมินวิ่งมานะเหนื่อยเลย ก่อนเวลา 2 นาทีนะครับ เข้า 7:14 เดี๋ยวจะรอเวลาออก 7:26 นะครับ หยุด 12 นาทีนะวันนี้ 167 167 ไปทางกระตังถึงสุราษฎร์ รถเร็วขบวนที่ 167 167 HITACHI 4511 ถึงสุราษฎร์ธานี บวกกับ GK ซะหน่อยนะ รถมาก่อนเวลาอยู่นะครับรอเวลาออก 7:26 นู่นเลยนะ แหมหล่อมากเลยนะ จากคันโปรดของแอดมินนะครับ ลูกรักนะ HITACHI 4511 ตะแกรงดั้งเดิมจากประเทศญี่ปุ่นคันสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ จาก HITACHI ทั้งหมด 22 คันที่เข้าประจำการนะ ตะแกรงดั้งเดิมนะครับ จอดรอเวลาออกนะ โอ้โห GK ก็ติดเครื่องนะครับ GK 4033 เป็นสับเปลี่ยนนะจาก 167 ออกนะครับ ไปรอ 167 ออกจาก สุราษฎร์กันนะครับ หวีดหวานเจี๊ยบนะฮะ 7:26 นาทีได้เวลาขบวน 167 167 ปลายทางกันตังออกจากสุราษฎร์ธานีตามเวลาครับ ไปแล้วครับขบวน 167 ครับ HITACHI 4511 ออกจากสุราษฎร์ธานีถึงก่อนเวลา 2 นาทีออกตามเวลาครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ HITACHI 4511 ลูกรักของแอดมินนะครับ HITACHI ตะแกรงดั้งเดิมจากประเทศญี่ปุ่นคันสุดท้ายทำขบวน 167 ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วครับ ขบวน 490 จากคีรีนิคมเข้าสุราษฎร์ชานชาลที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้ GK 4044 เดินตัวเปล่าออกมานะครับ นี่คุณปู่คู่กันเลย คุณปู่ในตำนานนะ GK 4044 คันนี้นะครับ เคยเกือบถูกตัดบัญชีแล้วนะ แต่ว่าได้รับการรื้อฟื้นมาใหม่นะครับ ด้านหลังก็เร่งเครื่องแล้วครับ โอ้โห ด้านหลังนะ ด้านหลัง GK เจอกันนะครับ แหม ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ เร่งกัน โอ้โฮ อื้อฮือ ด้านหลัง โอ้โฮ นั่นนะลากไปแล้วนะครับ ตอนนี้ประแจกลับไปทางที่ 2 นะครับ ถอยลงทางที่ 2 มาแล้วครับ เป็นคลิปอย่างสวยงามนะครับสำหรับ GK 4033 สับเปลี่ยนสุราษฎร์นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้เลยครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แหมดับเครื่องพอดีเลย แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ